แต่ก็ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยใกล้สิพอเกี่ยวแล้วประมาณ ท้ายเดือนนี่แหละ ประมาณท้ายเดือนนี้ก็ได้เกี่ยวแล้ว อันนี้คือการสุกแต่ทางแคมเนาะทางกลางมันยังเขียวอยู่ สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อยู่กับ บ่าวน้อยมื้อนี้ อยู่กับช่องบ่าวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนเลยพี่น้องเอ้ยบ่สบายหากะพื้น บ่สบายไข้ สี่ห้ามื้อเลย มื้อนี้ก็เลยสวงไข้ออกมานาเนาะ เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวกำลัง เหลืองอมอมทองเนาะ เขียวอมทอง กำลังเป็นสีทอง เบิ่งสิพาเลาะเบิ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ หุ่นไล่กา หุ่นไล่นก หุ่นไล่นกอันเฮ็ดใส่สวนหญ้าเนาะ อัน บ่าวน้อยมาปลูกหญ้าไว้ สิปลูกไว้ให้แบ้ มาเบิ่งข้าวพี่น้อง ข้าวก็ เป็นสีทองเนาะกำลังเป็นสีทองขาวขาว กำลัง เป็นสีทองยามแลง ตอบกับแสงแดด ข้าวก็บ่อนงามบ่อนขี้ร้าย งามแหน่แต่ แต่ทางแคมเนาะ ทางแคมนี่งามแหน่ทางกลาง บ่อยากปานใด เห็นบ่พี่น้อง ทางกลางก็ยังเขียวอยู่ว่าทางขอบนี่พัด ทางขอบพัดพอเกี่ยวแล้วก็มีทางขอบนี่ แต่ทางกลางยังเขียวอยู่เนาะ สาเหตุมาจาก ปุ๋ยบ่พอพี่น้อง ฝุ่นบ่พอเพิ่นเนาะ ผู้ลางคนก็เกี่ยวแล้วก็มีผู้ข้างทางนั้น เขาเจ้ากองใส่คันนาไว้เป็นกองเป็นกองอยู่ เพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นก็เกี่ยวก่อนเนาะเราเฮ็ดตามหลังเราก็เกี่ยวตามหลัง ทางแคมนี่พอเกี่ยวแล้ว <laughs> มาทางขอบเพิ่นยังอยู่เดะ ยังเขียวอยู่เนาะ ทางขอบมันยังเขียวอยู่ ไปได้สิพาเลาะลงไปหลุมเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนาแซงเด้อพี่น้องเด้อทุ่งนาแซงเขต เขตนาวาง เขตนาวางอันเมืองหนองบกเรานี่แหละเมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะ ทุ่งนาแซงบ้านนาวาง แต่ก็ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยใกล้สิพอเกี่ยวแล้วประมาณ ท้ายเดือนนี่แหละ ประมาณท้ายเดือนนี้ก็ได้เกี่ยวแล้ว อันนี้คือการสุกแต่ทางแคมเนาะทางกลางมันยังเขียวอยู่ บรรยากาศทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อยามแลง งามหลาย บรรยากาศทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศทุ่งนายามแลงนี่ งามหลายเนาะพี่น้องเนาะ แสงแดดตอบกับเม็ดข้าวกำลังกำลังสิสุก เขียวๆอัน อมทองเนาะ เขียวอมทองพี่น้องมันตอบกับแสงแดด แสงแดดยามมื้อแลง โอ้ยอากาศสดชื่นหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งนา ข้าวก็เป็นสี สีทองเนาะทองอมน้ำตาลมันต่อกับแสงแดด บรรยากาศทุ่งนาแซงเด้อพี่น้องเด้อ ทุ่งนาแซงเขตนาวาง อ่ะคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจอกับบ่าวน้อยได้คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกด